หาสัตว์เอิ้นหาแม่ตู้คนคือเห็นแต่สิ้น
โดย
ว่าแต่ตกใจแท้เห็นแต่สิ้น
แม่เฒ่า
หรือว่าโจรปล้นรถทัวร์เอาแม่ตู้ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมา เดี๋ยวก็ว่าจะมาบ่เดี๋ยวเอาเห็นแต่สิ้นพาดไว้
ไปแล้วติ
เอาไปแล้วว่าได้เข้าป่าแล้ววะ
ได้อยู่ได้หมากโบกกะ
เขียวหา
ให้สบาย เขียว บ่แพงนี่สร้าง
เขียวหา โอ้ ปูนแดงนี่ออกใหม่เนาะ ชอบมันเนาะ บ่คือตะกี้เนาะ
ออกใหม่หมด
อุ้ย ออกใหม่แต่ถุงแต่ละ คุณภาพคือเก่าอยู่บ่ แต่ราคาบ่คือเก่า
ราคาก็ปรับ
เข้าไปเบิ่งข้างในนำทองวันก่อน กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ วันนี้ก็มาเบิ่งเฮือนผัวทั้งว่าจำม่ำ สบายดีเด้อ ทั้งว่าจำม่ำเนาะ โดย โอ้ ทาฮอบเฮือนนะบัดนี้ แต่ว่าทาดำเดียวเนาะ
โดย
ยังบ่ละเอียดปานใด ยังเป็นลางอยู่ ต้องทาอีกดำหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นลาง ยังเป็นรูปร่างที่เป็นลูกกลิ้งอยู่ เป็นสีฟ้าเข้ม
บ่ คันแล่นขึ้นแล่นลงสุดเนี่ยบ่เป็น ลำเดียว ลำสองลำก็บ่ดัง
โดย ก็ขึ้น
ต้องได้ทาแบบนี้
ก็ขึ้นกับผู้เชี่ยวชาญ ขึ้นกับผู้ถนัดทาเนาะ
แม่น แล่นยาว ปื๊ดลงต้องไม้ยาวๆ เลยนะ เอาถอนไม้ก็ได้
อ๋อ
แล่น คือค่อยทาเงินเอา
โดย
ลำแรกก็บ่ดัง สองลำก็บ่ดัง ว่ามันแห้งมันสิกลืนกันเลย
คือว่าได้ขึ้นกับผู้ถนัด
โดย
การเฮ็ด
มื้อเทื่อรอบต่อไปก็สิงามเรื่อยๆ
แม่น
โอ้ นี่แท็งน้ำบ่สะบุญ
ก็ว่าสิถามทางอ้ายเราอยู่ อาจสิเป็นแท็งน้ำแหละ เพราะทางเอื้อยเราว่าให้เฮ็ดแท็งน้ำให้เรา
โดย
ต่อลงของน้ำนะ โดย ป้าสันใช้ได้ไหมตู้ ขอป้าเราบ่ไหมตู้
โอ้ ตัดไม้บ่นะ ที่เขาเป็นตัดไม้
ทางโทรศัพท์บ่จะม่ำใช้บาดนี้
หาก็เปลี่ยนหน้าจอใหม่ คือว่าจำหลายเทื่อ
โดย อ่ะเนาะ พากันชวนมาเก็บบล็อกไว้ให้แม่ตู้ ก็ตอนนั้นเพิ่นเอามาห้อง
เพิ่นมาห้องนั่งบ่จัก ห้องนอนเว้น
จักห้องอันน่ะปูไม้แป้นนั่งกินข้าวบ่ตะกี้
แม่น
ตะกี้พอทางน้องเพิ่นสิเป็นหม่องที่เฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่นี่ บัดนี้บ่ได้มาเลย ให้สิเก็บเข้าไปโฮมไว้ บล็อกเราเหลือหลายเลย
โอ้
อาจจะก่อกำแพงยังได้
ได้อยู่นะ
ยังเหลือหลายกองใหญ่หนึ่ง
บ่แม่นแม่เฒ่าตัดพื้นบ่จัก คือกวาดถาด
ล้อของเราเองเลยบ่นี่ ดูว่า
ที่เห็นสาบุญเอามาให้แหละ เอามาให้ชุดนั้นเด้
โดย เอาไผเอามาให้เรา
น้องๆ เขาเอามาให้ เขามาให้แม่เฒ่า เบิ่งตีนรถนะ <laughs> มีแต่คนขึ้นอย่างเดียว
ตีล้อเราแตก เรารับผิดชอบได้ เฮาสองคน แบ่งครึ่งกันเลย โอ้ พอก่อนบ่
พอก่อนจัน
เริ่มแปรเลย เอา หิ้วมาได้บ่บาดนี้
หนึ่ง สอง อึ๊บ
ไป เดี๋ยวย่างก่อน ไปถอยหลังยังค่อยล้ม
ใส่ข้างหลังก่อน
เจ้าของใส่เองนะ ใส่เองหนักเอง อ้าว ขอยบ่ได้ปวดแขนของเขาเองนะ ปวดแขนของเพิ่นนี่ หนักขนาดเหมือนขากล้องเพิ่นนี่ สียังเหลือหลายเนาะ
บ่แม่น 300-400 ก็บ่กลัว
โอ้โห อยู่ในตูบก็ยังเหลือหลายห้องนั่นนะ เป็นหลายล้อ ตีนล้อแล้วแตกโดด พอแห้งแล้วเฮา
เฮาก็บ่ได้สูบ บางสูบตูบเรา
แต่เก็บรวมๆแล้วนี่ยังเหลือหลายในตู้ มันเพิ่นเอาขึ้นไปห้องเครื่องของเพิ่นหลาย
ยังพอดีแล้วกำแพงไปจักหน่อย
เพราะว่าบ่ได้กว้างเนาะ มีแต่ด้านหน้าแล้วก็ข้างๆ อ๋อ นั่นแหละแล้วบาดนี้
เหงื่อชัดละ
<laughs> เหงื่อชัด เอาพักก่อนบ่ แดดละ พักก่อนก็ได้ ยังเหลือบ่หลาย อยู่ไปคืนแล้วบ่
เหลือหน่อยหนึ่งบ่ เอาแล้วเลย
ยังเหลือสองสามก้อนบ่
นี่
ว่าซะ เอ้า ของเจ้าเร่งออกแล้วว่าจะมั่ม
เอาก่อน บ่เป็นหยัง
โอ้ มันฮ้อนนะเร่งออกบ่ โอ้
ปะไว้เลยก็ได้
ว่าจะมั่มเร่งออกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งไว้เลย
ตั้งไว้เลยบ่ มันคือเป็นจังซี่ ฮะ แม่ตู้ก็ถอดสิ้นปะไว้บาดนี้
บ่เห็นคน
บ่แม่นโจรปล้ำแล้วบ่ เอ้า
ยัง
แล้วก็ต้องแก้สิ้นไว้แบบนั้น เดี๋ยวจะไปหาเอิ้นหาเราก่อน
โดย โดย
โดย หาสัตว์เอิ้นหาแม่ตู้คนคือเห็นแต่สิ้น
โดย
แม่ตู้ เอ้า บัดนี้ว่าจะมั่ม ว่าแต่ตกใจแท้เห็นแต่สิ้น
แม่เฒ่า โอ้ แม่เฒ่า
โอ้ เพราะว่าแม่เฒ่าถืกจนปล้ำได้ใช่แล้ว เอาไว้เฮ็ดให้ตกใจเนาะ เห็นแต่สิ้น จะไปหาหยังอันนั้น หาฟืน เออ อดใจรอ อดใจรอ ห้องน้ำกะ พอดีทั้งว่าจะมั่มชวนหาเก็บบล็อกให้แม่ตู้แถวนี้เบิดแล้วบล็อก อ๋อ นี่หาเครื่องมาปลูกนี่ตู้เอ้ย นี่งามนะแถวนี้ หมากพริกหมากพายนี่ พอหม่องจูดนี่
ไปเล็บแคมมาได้งูไปได้ มาเล็บแคมเลย
หรือว่าโจรปล้นรถทัวร์เอาแม่ตู้ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมา เดี๋ยวก็ว่าจะมาบ่เดี๋ยวเอา เห็นแต่สิ้นพาดไว้
เอาไปแล้วติ
เอาไปแล้วว่าเดี๋ยวเข้าป่าแล้วว่ะ
ได้อยู่ได้หมากโบกกะ มาปลูกแถวนี้ ไม่ได้เลย
จะได้มาแนงบวบ
จะได้ในหมากโบก
ในตลาดเป็นซองเงินกับเจ้าขายแล้วมีบ่
จ้ะ
บ่ได้เบิ่งให้เนาะ
เห็นเพิ่มซื้อ
บ่ได้แม่ตู้ปลูกแล้วสิได้มาขอมเรา บ่แม่นว่าผู้หนุ่มมันน่ะปลูก ให้ผู้เฒ่าปลูกแล้วมาขอผู้เฒ่า
ที่ผู้ไปแถวนี้เขาจะโง่เท่านั้น มื้อเดิมนี้มาเพิ่งโง่ใช่
ยังงัวกินเฮามื้อใดเฮาบ่ได้มาเนาะ
มื้อใดเฮาบ่ได้มา
มีหัวใครอยู่
มีหัวใครเหรอ
เบิดแล้วว่าจะมั่มไป มีแต่ยังเหลือแต่อยู่ในตูบแล้วของแม่ตู้บัดนี้ อันนี้อัน บ่ตู้
เออ ได้
อ๋อ
มาเอ้ยทั้งเม็ด
หมากใหญ่บ่
เออ หมากใหญ่ไง โดย ตลาดพุ่นน่ะ มันก็ได้ขี้ยาแล้วหึงน่ะ ยากะ
สิหน่อยนี่งัวแล้วนี่สิมากิน
โอ้ย วานนี้ก็มาเด้
บ่มีหัวแล้วแถวนี้ เฮามีไม้ยังว่าตัดไม้เฮ็ดหัวไว้เนาะ มันเฮา โอ้ย อย่านางงามแท้
เออ ยาก็หึงอีกอ่ะ
เจ้ามาเจ้าก็บ่ได้อยู่ซื่อๆบ่แต่ละมื้อนะ เฮ็ดก็ก็แก๊กไปสักคำเองเนาะ
ก็แก๊กไปคำซะมื้อ
โดย
ยังสิเชียหญ้าเรียบแคมนั่นอีกฮะ ยังยุบหัน อันนี้จะใช้ได้เท
ไปแล้วสั่นเฮือน เอื้อยกับอ้ายเพิ่นอยู่ใกล้คนดุอยู่ จะได้ฝากฝังนำแม่ตู้นี่แหละ
เลย
เฮาก็มีแต่ผู้มาจอบ
เลย
แม่ตู้เฮือนแล้วแม่ตู้มาอยู่นี่ก็ยันแปนเบิดแถบนี่
แปนอะไรเทมันนี่ก็หึงอีหล่ะ
โดย
มันสิเทเพิ่นเด้ ทางจูนั่นก็สิเทไปทอดพุ่นกันเนาะ ว่านี่ตัดพื้นใช่ว่า
โดย
ก็ได้หุ่นเลย มันนี่ก็ยังสิไปหุ่นอยู่ นี่ก็ก้มอีกแหละ
หญ้าหน่อยเนี่ยแล้วก็เสีย
เสียเล็กน้อย
เสียสักนิดสักหน่อยไป ดุมัน
มันออกมีเม็ดอยู่
ออกไม่เม็ด ออกไม่เม็ดนี่คือบ่ออกบ่เบิดบ่
เออ
เออ เพิ่นเอิ้นว่าออกไม่เม็ด ภาษาผู้ไทยเนาะ
ภาษาผู้ไทย
ภาษาผู้ไทยว่าออกไม่เม็ด เออ เพิ่นเอาหยังมาส่งเถอะนะตุ ไปเบิ่งปะ เพิ่นเอาหยังมาให้นะ โห ไปเบิ่งปะ น้องๆ เพิ่นสั่งหยังมานะ ปอ สีเฮือนแม่ตู้บาดนี่ เดี๋ยวมาหุ่งไกลแต่ไกลเลย แต่ว่าถ้าหาสิรอบเดียว ถ้าอีกสองรอบสิงามตู้เอ้ย เบิ่งดูเพิ่นเอาหยังมาให้เจ้านะ โอ้ ฮะ เฮือนสิแล้ว คือเอาปูนหลายแท้ <laughs> ว้าย แม่นเบิดบ่นี่ โอ้ โดย โอ้ นี่คือเป็นอันน่ะ อิหยังก็ บล็อกเนาะ บล็อกมาตั้งหน้าบ้าน
บัว บัวโซ
บัวซัว ลูกติ่ง บล็อกก็ได้แต่เฮาเอิ้นบล็อก <laughs> บล็อกลูกติ่ง ก้อนเท่าไหร่แล้วอ้ายตัวนี้นะ
40 บ่
40 คือเก่าบ่ โอ้ ก็โอเค ยังตอนเฮาซื้อไปให้แม่น้องหนิงยัง 40 คือเก่า โอ้
ราคาเก่า
ในราคาเก่าอยู่ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนแม่น้องหนิงบ่
จักก้อน
30
30
30 โอ้ แม่ตู้สิได้เฮ็ดเฮือนงามแล้วแม่ตู้นี่ มีลูกติ่งอีก 30 ก็คือหลายแท้เนาะ ก้อนใหญ่เด้
สูงเท่าไหร่นี่ 70 ได้บ่
บ่
50 บ่
ประมาณ 25 เด้อ
สูง
เออ อันนั้นมาสิเนาะ
25 คือสิน้อยแท้ เฮาคือบ่ใหญ่หนึ่ง ปัจจุบัน 60
หน้า 40 บ่
แม่
ความยะ ความสูงนี่สิเป็น
50
50 ครึ่ง ประมาณ 60 บ่ฮอด 60 เนาะ โอ้ 25 เฮาคิดว่าสิเถียงอ้ายอยู่กินนี่ ฮึ เออ เฮากำลังสิ แม่น ประมาณ 60 ใช่ก็โลห้อยนั่นน่ะก็โลหนา 60 บ่
ตะกี้ยังว่าอาศัยช่างติดเอาเนาะ เดี๋ยวนี้สำเร็จรูปแล้ว
ง่ายแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดง่ายให้ช่างเลย
เฮ็ดสำบายให้ช่างเลย
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดนี่ได้นี่ก็รูปร่างนี่ก็ มันได้อ้ายยังเยงมาพี้ มันก็เยงมาทางเฮาแท้
หนึ่งไปหน้า พอดี เอาตัวนั้น เอาตัวเทิงลงมาทับไว้นี่ ยัง
เขียวหา ให้สบาย เขียว บ่แพงนี่ช่าง
เขียวหา อ๋อ ปูนแดงนี่ออกใหม่เนาะ ชอบมันเนาะ บ่คือตะกี้เนาะ
ออกใหม่เลย
อุ้ย ออกใหม่แต่ถุง แต่ละคุณภาพคือเก่าอยู่บ่ แต่ราคาบ่คือเก่า
ราคาก็ปรับขึ้น
แพงนำสอบนี่
แต่ละสอบเก่า แต่แพงนำสอบนะ
แพงนำสอบใหม่ สอบเก่าเลย เออ ถูกแน่ อ๋อ ก็เห็น
ของร้านมันต้องใส่
เดี๋ยวจะหน่อยเฮ็ดให้บ่งาม เพราะว่าเฮ็ดออกจาก โอ้ย ว่าคือปูนไม่ตายดิ เพราะว่า
นี่ไปลงใส่ป่ะเนี่ย
แล้วสิลงใส่ เฮ็ดแถวนี้เนี่ย มันสิหลังไหน
เป็นของเราเองบ่ ของเราเองพุ้น ตู้พุ้น ตู้ใหม่ จะโค้งออกพุ้น โดยของ เอาเป็นของเราเอง อ้ายโค้งไปพุ้น ของอ้ายส่งเสาพุ้นน่ะ
เออ หลังนั้นบ่ หลังต้องส่งเสานั่นบ่
โดย ถ้าเป็นของ
แต่สิแม่นของ
สิเป็นของน้องนะ เพราะว่าน้องสิตั้งเสาเด้ โอ้ย ครบบ่อ้าย 30
30 กับ 5
กับเกี๊ยวห้าถอบ
แถวเท่าไหร่เด้ แถวละ 5 บ่ แถวละ 6
ใส่นี้กระดุมเสือไหมครับ
เอาถืกโจรป้ำกินนี่
ไม่ใช่ มันใส่กระดุมเสือ
โจรรถทัวร์เอาแล้วเข้าป่ากินนี่ เอิ้นหาเราอยู่ ไปมาทาเห็นแต่ฉินพาดไปตั้งต่อ
ครบ 30
ครบปะ ก็จะไปเคลียร์กับน้องเพิ่นพุ้นนี่เนาะ รับสบุญบ่มีล่ะ <laughs> บ่ได้เก็บเงินผิดติอ้ายเดี๋ยวนี้ อย่ามาเก็บเงินผิดเมียตาเขียวใส่อีก <laughs> เดี๋ยวหยอกทางอ้ายเราดิเนาะ ไปส่งให้ทางน้องเพิ่น เพราะทางน้องพอมีคือว่าสิตั้งเสาบ้านมื้อวันที่ 16 เนาะ วันอาทิตย์พอดี สิเลาะเบิ่งสีเฮือนสีซานแม่ตู้ก่อนบาดนี้ จักหน่อย ลำหนึ่ง ต้องเบิ่งอีกลำที่สอง แห้งแล้วเด้เนาะ
แห้ง
แห้งเลย
บ่โดนมันก็แห้ง ถ้าออกมาน่ะก็ลำอีกก็ได้
นี่แหละกำลังหวานเนาะ
กำลังหวานเข้าไปประมาณ เนาะ เบิ่งรอบๆ เฮือนรอบซานก่อนบาดนี้ ดีกินนี่ทางอ้ายเพิ่นเอาบล็อกเป็นอันน่ะลูกติ่งเนาะ ไปโซ่หน้าบ้านนะพี่น้องเอ้ย มาส่งให้ทางแม่ตู้คำ แล้วก็ปูนห้าสอบ สิไปเก็บทางน้ำน้องพะมี เพราะว่าตอนนั้นทางสวนของน้องพะมีเนาะ โดย เป็นทางหลังบ้านเด้อบาดนี้ ฮอบเฮือนฮอบซานเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีก ตอนที่อ้ายเพิ่นลงสีอีกรอบหนึ่งเพื่อนพี่น้องเลย เข้าไปเบิ่งข้างในน้ำทองวันก่อน เพื่อนเอาเนาะ จะไปถอกไม้บ่ ขอถอกใส่เส้นเธอน้อยเอาเนาะ เดี๋ยวเราเถอะ เอาทาหอมหอบไป เอาทาสองรอบกะมันสิเข้ม มาน้ำกัน มายืนดูสีสีงามเนาะ ยืนเบิ่งดูสีสีงาม โอ้เด้อ ไปจ้ะ สำหรับคลิปนี้ทางซูนก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนให้พี่น้องเอ้ย
แฟนเขาถามมา ตำรวจ
อืม
นั่นมี
อ่ะตา
ครอบครัวที่
รอบที่สองบาทนี่
งามแล้วปัน
เบิ่งเบิ่งสักหน่อยเนาะ
อย่าให้มันลดอีกเด้อกระดุมเสือไหมเท้า
ก็เห็นเช่นดูไม่รู้
น้ำมันน่ากลัวหรอ
เอาไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่ก็บ่
ไม่จะนั่น
เออวังไหนเขาป่าเขารอนต่ออันล่มไม่ไปเห็นได้เนาะเข้าไปทางไม่ตู้
เราจะหากันไหมว่า
อืมนี่คือรอบที่สองเนาะไปสัน
แดดนั่นนี่กันจะไปเก็บกระป๋องให้มือวันอาทิตย์กันได้มันขึ้น
เดี๋ยว
สร้างบ้านสร้างเปียงแดดแดดนี่แหละขึ้น
เดี๋ยว
เอาปลาขอเลยแจ้งแน่นอน
ไปเถอะเราเลยมีอะไรแค่เขาเจอ
ค่ะสันพี่น้องไว้เนาะ
นี่ว่าเป็น
แล้วคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC หลายๆเนาะมาสั้นสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเบิ่งน้ำกันอีกไว้พี่น้องเอ้ยโดยกราบว่าสบายดี